แล้วประเด็นต่อมาคืออะไรรู้ไหมที่กูขำอ่ะกูก็ฉันไปอะไรกับกูไปตามปกติ หลังเริ่มมีคนมาสารแหน่เจ้ากี้เจ้าการคือมึงเวลาพระปฏิบัติดีคนมันจะอินมึงนึกออกปะเขาไม่เคยเจออะมึง เขาไม่เคยเจอ ก็อะไรเริ่มมีผู้ชายมาขอกูล้างบาตร คือความเชื่อคนนะมึงอาหารก้นบาตรมึงนึกออกปะได้ล้างบาตรพระปฏิบัติดีมันจะได้บุญส่งมันจะได้บุญกุศลใหญ่โตยิ่งใหญ่อลังการ ก็เริ่มมีการมาแย่งกันมาแย่งกูล้างมาขอกูล้างบาตรแล้วพระใหม่ละไม่ให้ไม่ให้ใครมาจับบาตรล้างไม่ได้ต้องล้างเอง บาตรตัวเองต้องดูแลให้ดีเพราะเขาทำไม่ถูกต้องตามวินัยเดี๋ยวบาตรไปกระทบเดี๋ยวบาตรไปกระแทกเดี๋ยวบาตรไปกระเทาะ คนอาบัติคือกูนะจะไม่ใช่มันนะเพราะกูเป็นพระกูต้องอาบัติกูก็ไม่ละ จะพยายามแย่งบาตรจากกูกูไม่ให้กูบอกเอาถาดไปเอากระมังไปไปล้างบาตรเดี๋ยวกูล้างเองไม่ต้องมายุ่งมาขอกูซักผ้าอย่างเงี้ย มาซักจีวรมาซักสบงแล้วสมัยก่อนนะกูซักผ้าเจ็ดวันกูซักที ถ้าเป็นสบงเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นจีวรกับสังฆติ สังฆติเนี่ยสิบห้าวันซักทีเพราะมันผ้าซ้อน มันไม่ค่อยได้ใช้แต่สบงแต่จีวรเนี่ยเจ็ดวันซักทีแต่จะซักด้วยน้ำร้อนเพราะว่าอะไรกูย้อมมาด้วยน้ำฝาด ย้อมมาเวลามันย้อมกลิ่นมันจะหอมมากกูต้มด้วยน้ำร้อนทุบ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 ไม่ต้องใช้ผงซักฟอกจีวรกลิ่นหอมมากสะอาด หอมสะอาดมากหอมด้วยน้ำฝาด ก็จะมาขอกูซักผ้า เตรียมกระมังเตรียมกระป๋องให้กูเรียบร้อยหลวงพี่เอาจีวรมาเดี๋ยวซักให้ ใส่ผงซักฟอกเตรียมกระมังเตรียมแปรงเตรียมอะไรบอกไม่ต้อง ถ้าเป็นสมัยก่อนกูเป็นสมัยนี้อย่าสารแหน จีวรกูกูซักเองจ้าไม่ต้องสารแหนของกูเดี๋ยวกูทำเองกิจข้อวัดพระ นี่มึงจะให้พระขี้เกียจเนี่ยมึงจะให้พระไม่คิดจะทำหายหรือไง